สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ละคนแนะนำตัวเองเลยค่ะพร้อมตำแหน่งเลยค่ะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร็อคขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพานะคะ Miss Tiffany 2020 The Next Level ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาล อภัสราหมื่นน้อย รองอันดับ1 มิสทิฟฟานี่ 2020 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกไม้นะคะ รองชนะเลิศอันดับ2 Miss Tiffany 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินดี้นะคะ Top 5 แล้วก็ Miss Popular Vote Miss Tiffany 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ บอส ทัชกรแก้วมีกฤษยเดชนะคะ Top 5 Miss Tiffany 2020 ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าผลการตัดสินออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกเริ่มที่ล็อกก่อนเลยค่ะลูก
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะ จริงๆแล้วหนูมีได้รางวัลพิเศษอีก2รางวัลด้วยนะคะ เป็น Miss Photogenic ค่ะ แล้วก็ Miss Healthy Star ค่ะ
อ่า
เป็น 2รางวัลค่ะ
เอออันนี้เรียกว่าปิดตำนานนางรองเลยไหมคะ
ก็ปิดตำนานนางรองค่ะ
เอออะไรที่เราคิดว่าเราสามารถมัดใจคณะกรรมการในค่ำคืนนั้นและสามารถคว้ามงกุฎมาได้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นความมั่นใจแล้วก็พลังของตัวเองค่ะ ที่ส่งออกไปให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นค่ะ
เอออ่ะรองล่ะคะเป็นไงคะผิดหวังไหมคะหรือว่ายังไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่า เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้ค่ะคือมันเกินคาดจริงๆสำหรับตัวตาลเองนะคะ แล้วก็ ภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการกลับมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ ตัวเองตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากค่ะ ที่ได้มายืนใน3คนสุดท้ายค่ะ
อืมอ่ะคุณลูกไม้ล่ะคะ
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่เหมือนเราเอาชนะความกล้าแล้วก็ มาประกวดแล้วก็มายืนเป็น3คนสุดท้ายได้นะคะ
เอออ่ะซินดี้
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็หนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ เพราะว่าตัวเราเป็นนางงามหน้าใหม่ด้วยอันนี้เป็นเวทีแรกของชีวิตเลย ก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับจากเวทีมิสทิฟฟานี่ด้วยค่ะ สนุกมาก
ก็คือโอเคแล้วสำหรับตำแหน่งนี้
สำหรับหนูหนูคิดว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ ไม่ใช่แค่พวกเรา 5 คนแต่ทั้ง 30 คนเราสู้ไปด้วยกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากแบบถ้ามีเวลาอยากจะเล่าเบื้องหลังกองมาก
ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
เอออ่ะบอสนะคะเป็นยังไงคะลูกอันนี้เราเรียกว่าเป็นแบบตอนประกาศเข้ามาก็เขาเรียกว่าแบบว่าเราก็คือคนจับตามองเราด้วยความโดดเด่นในเรื่องของแบบว่าเอกลักษณ์ด้วย
ค่ะก็จะบอกว่าไกลเกินฝันบอสมากนะคะ ก็ไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองจะเข้ามาถึง top 5 ได้ แต่ว่าวันนั้นก็ทำเต็มที่จริงๆค่ะ คือเรียกได้ว่าเกิน 100% นะคะ
อืม
ก็ยินดีมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้มาอยู่ในทีม Miss Tiffany 2020 ค่ะ
เออ